สวัสดีคุณผู้ชมสปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่มันเดย์ไนท์วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าจากฤดูกาลที่แล้วยกพลไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เกมนี้ลิเวอร์พูลมีการปรับตำแหน่งค่ะ ให้โดมินิกโซบอสไลมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่เจเรมี่ฟริมปงที่ได้รับบาดเจ็บ ผลการแข่งขันปรากฏว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่เหลือ สิบ คนไปแบบสุดระทึกเลยนะคะ ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง โดยทีมเยือนได้ประตูจากไรอันกราเฟนแบกนาทีที่ สามสิบห้า อูโกเอกิติเก้นาทีที่ สี่สิบหก ริโอเอ็นกูโมฮานาทีที่ เก้าสิบบวกสิบ ซึ่งประตูชัยของเอ็นกูโมฮาก็ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลได้ด้วยวัย สิบหก ปี สามร้อยหกสิบเอ็ด วันค่ะ ส่งผลให้หงส์แดงคว้า สาม แต้มกลับออกไปได้สำเร็จ หลังเกมการแข่งขัน อาร์เนอร์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้สะท้อนมุมมองถึงผลงานของทีมนะคะ โดยชี้ว่าแม้การบุกจะเฉียบคมและสามารถทำประตูได้มาก แต่ปัญหาสำคัญที่ยังคงแก้ไม่ตกก็คือเกมรับที่เปิดช่องให้คู่แข่งเจาะและทำประตูได้อยู่บ่อยครั้ง นี่อาจไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดในเชิงแท็กติกหรือว่ารูปแบบการเล่น แต่หากมองในแง่ของความบันเทิงแล้ว ถือว่าเป็นเกมที่แฟนบอลทั่วโลกได้รับอรรถรสอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ค่ะ เขายังมีการยกย่องบรรยากาศในสนามและการสนับสนุนของแฟนบอลเจ้าบ้าน ที่มีส่วนสำคัญต่อความเข้มข้นของเกม นอกจากนี้ อาร์เนอร์บอกว่ายังรู้สึกโล่งใจที่ทีมกลับมาคว้าชัยได้ในช่วงท้าย หลังจากที่ออกนำไปก่อน สองศูนย์ แต่ถูกคู่แข่งที่เหลือน้อยกว่าไล่ตามตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อ สอง จนทำให้สถานการณ์กดดัน ก่อนจะปิดเกมได้ด้วยจังหวะการโจมตีที่ดีที่สุดของทีม อย่างไรก็ตามค่ะ กุนซือชาวดัชก็ย้ำว่าหากลิเวอร์พูลต้องการเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในช่วงปลายฤดูกาล ทีมจำเป็นจะต้องเก็บคลีนชีทให้ได้บ้าง เพราะถึงแม้จะมีศักยภาพในเกมรุกสูง แต่การเสียประตูมากเกินไป ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการรักษามาตรฐานและความสำเร็จในระยะยาว ส่วนเกมนัดต่อไปค่ะ เป็นนัดที่สามของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอล ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ลิเวอร์พูลเองก็กำลังหวังที่จะเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากที่ล่าสุดบุกไปชนะนิวคาสเซิล สาม ประตูต่อ สอง เกมนี้กลับมาเล่นในบ้าน โดยพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครในเกมลีกที่เล่นในบ้านมาแล้ว สิบแปด นัดติดต่อกัน ถือว่าเป็นรังเหย้าที่แข็งแกร่งอย่างมากเลยละค่ะ เกมนัดนี้อาร์เนอร์กุนซือลิเวอร์พูลจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจเรมี่ฟริมปง อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่มีอาการบาดเจ็บนะคะ โดยคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ กองหลังประกอบไปด้วยคอนเนอร์แบรดลีย์ เฟอร์จิลฟานได อิบราฮิมาโกนาเต้ และมิลอสเคอร์เคส ส่วนกองกลางประกอบไปด้วยโดมินิกโซบอสไลกับไรอันกราเฟนแบร์ก แนวรุกค่ะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟลอเรียนเวียส โคดี้กักโป โดยมีกองหน้าตัวเป้าก็คืออูโกเอกิติเก้นะคะ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง ค่ะ ในส่วนศึกลูกหนังคาราบาวคัพรอบสามเนี่ยก็ได้ทำการจับสลากประกบคู่ออกมาแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าลิเวอร์พูลจะรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งการแข่งขันจะมีการกำหนดเล่นกันในสัปดาห์ของวันที่ สิบห้า และ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ จากนั้นไปดูกันที่เรื่องของริโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะคะ ซึ่งเขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสร หลังกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เอ็นกูโมฮาเพิ่งลงสนามในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ หนึ่งร้อย ช่วยให้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะนิวคาสเซิล สาม ประตูต่อสอง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จังหวะดังกล่าวก็ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดค่ะ ที่ทำประตูให้หงส์แดง ด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี สามร้อยหกสิบเอ็ด วัน ทำลายสถิติเดิมของเบนวูดเบิร์น ที่เคยยิงได้ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี สี่สิบห้า วันในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดปี สองพันสิบหก นอกจากนี้ค่ะ ประตูดังกล่าวยังทำให้เอ็นกูโมฮาติดอันดับนักเตะที่อายุน้อยที่สุดลำดับที่สี่ในพรีเมียร์ลีกนะคะ ที่ยิงประตูได้ โดยมีเพียงเจมส์วอน เจมส์มิลเนอร์ และเวนรูนี่ ที่ทำได้ก่อนในวัยที่น้อยกว่าค่ะ สำหรับเส้นทางอาชีพของเอ็นกูโมฮาเขาย้ายมาจากเชลซีมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายนปีก่อนนะคะ แล้วก็ถูกจับตามองตั้งแต่แรกด้วยฝีเท้าที่เกินวัย ก่อนจะได้โอกาสลงเล่นทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในศึก เอฟ เอ คัพพบกับแอคริงตันเมื่อเดือนมกราคม แล้วก็สามารถสร้างชื่อในฐานะผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับสองที่เคยลงสนามให้สโมสรนะคะ ก่อนจะมาระเบิดผลงานประวัติศาสตร์ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ริโอ เอ็นกูโมฮาเผยถึงความรู้สึกผ่าน liverpool เอฟ ซี ดอท คอม ค่ะว่าเป็นประสบการณ์ที่ทั้งตื่นเต้นและพิเศษอย่างยิ่ง การได้ลงสนามและสร้างความแตกต่างคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขา และการยิงประตูชัยครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างมหาศาล โค้ชทั้งจากอะคาเดมี่และทีมชุดใหญ่ มักจะสอนให้วิ่งไปที่เสาไกลเสมอ ซึ่งการที่ทำได้จริงในสนามแข่งขันถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ เขายอมรับว่าเสียงเชียร์จากแฟนบอลที่กู่ร้องเรียกชื่อเป็นโมเมนต์ที่เร้าใจอย่างมาก แต่ว่าเจ้าตัวย้ำว่านี่คือสิ่งที่ซ้อมมาแล้วนับร้อยครั้ง และในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงต่อหน้ากองเชียร์ แม้จะอายุเพียง สิบหก ปีแต่ว่าเอ็นกูโมฮาก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่เคยมองอายุเป็นอุปสรรค สิ่งที่เขาต้องการก็คือการพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถเล่นและแข่งขันกับนักเตะที่มีอายุมากกว่าได้ ไม่ใช่เพียงแค่รุ่นเดียวกัน แต่รวมถึงผู้เล่นระดับซีเนียร์ในทีมอีกด้วย กระทั่งล่าสุดค่ะ This is Anfield เผยว่าหงแดงเนี่ยพร้อมจับอดีตเด็กในอะคาเดมี่ของเชลซีเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก ตามกฎในวัย สิบเจ็ด ปีค่ะ เนื่องจากว่าเขาจะมีอายุครบที่สามารถรับสัญญาระดับอาชีพได้ ในวันคล้ายวันเกิด ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ โดยเจ้าของเสื้อหมายเลข เจ็ดสิบสาม จะได้รับสัญญากับสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วค่ะ ไปดูกันที่อูโกเอกิติเก้ดาวยิงลิเวอร์พูลสร้างสถิติแข้งฝรั่งเศสคนที่สอง ยิงได้ทั้งสองนัดแรกในพรีเมียร์ลีกต่อจากมาร์คซิยาลพร้อมท่าผลงานสเตอริดที่ยิง สาม เกมติดทุกรายการค่ะ นัดล่าสุดเอกิติเก้เป็นคนยิงประตูที่สองให้หงแดงในช่วงต้นครึ่งหลังนะคะ ในเกมที่บุกชนะนิวคาสเซิล สาม ประตูต่อสอง ทำให้เขากลายเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศสคนที่สองในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถยิงประตูได้ทั้งสองเกมแรกที่ลงสนาม โดยก่อนหน้านี้อองโตนี่มาร์ซิยาลเคยทำได้เมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบห้า ค่ะ สมัยที่เล่นให้กับแมนยูนะคะ ขณะเดียวกันเอกิติเก้ก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรก นับตั้งแต่ดานิเอลสเตอริดที่ยิงประตูจากการลงสนาม สาม เกมแรกในปี สองพันสิบสาม ให้กับสโมสรจากการเล่นในทุกรายการ ด้วยผลงาน สอง ประตูในพรีเมียร์ลีกและ หนึ่ง ประตูในเกมชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ค่ะ ดูกันที่ลิเวอร์พูลกับการเดินหน้าล่าตัวอิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลนะคะ โดยล่าสุดมีรายงานว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ มูลค่ารวมโบนัสถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ หรือว่าประมาณ หกจุดหนึ่งสอง พันล้านบาทค่ะ ซึ่งจะกลายเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์เกาะอังกฤษหากว่าการเจรจาครั้งนี้สำเร็จนะคะ อีซักเนี่ยถือเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์นี้ละค่ะ และตัวนักเตะเองก็แสดงความต้องการชัดเจนที่จะย้ายมาร่วมทีมหงแดง แต่ว่านิวคาสเซิลเองก็ยังคงยืนยันไม่ต้องการปล่อยกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้นะคะ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกที่ลิเวอร์พูลยื่นไป หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์หรือว่าราว สี่จุดแปดหนึ่ง พันล้านบาท ซึ่งนำไปสู่ความไม่พอใจของอิซัก จนเจ้าตัวประกาศไม่ขอลงเล่นให้ทีมอีกต่อไป พร้อมออกแถลงการตัดขาดกับต้นสังกัดแล้วค่ะ แม้ว่าผู้บริหารของนิวคาสเซิลพยายามเกลี้ยกล่อมให้อิซักอยู่ต่อ แต่ว่าเจ้าตัวก็ยืนกรานเลยนะคะ ว่าจะขออำลาทีม ขณะที่แกรมไบลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะ เปิดเผยว่าข้อเสนอใหม่ของลิเวอร์พูลอาจทำให้สาลิกาดงต้องยอมพิจารณาค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขมหาศาลแล้วก็มีแนวโน้มจะปิดดีลก่อนตลาดปิดตัวนะคะ ด้านสื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail รายงานเพิ่มเติมด้วยล่ะค่ะว่าบุคคลใกล้ชิดภายในสโมสรนิวคาสเซิลบางส่วน มองว่าสถานการณ์ของอิซักเนี่ยยากที่จะแก้ไขแล้วล่ะค่ะ และการขายเขาออกไปก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในตอนนี้ค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่นำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพูดจาภาษาหงแดงค่ะ เกี่ยวกับเกมรุกที่ยังคงไว้ใจได้นะคะใน Sportbar News Live วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ